อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่จะนำเสนอนะครับ อาจจะเป็นเรื่องราวของอุทาหรณ์และก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายในขณะนี้นะครับ เรื่องของการลักขโมยในพื้นที่นะครับที่อยู่อาศัย โดยยังไม่ทันเปิดร้านใหม่ครับ หลานผู้กำกับก็โดนโจรเล่นงานเข้าไปขโมยหาของเก่า โดยปีนเข้ามาทางช่องระหว่างคานกับหลังคา แต่ก็โชคดีครับ ทีนี้ครับในเรื่องของในส่วนของ คนที่เข้าไปขโมยนี่นะครับ เฉพาะของชิ้นเล็กๆ เพราะว่าของชิ้นใหญ่พาออกไปไม่ได้ไปดูกันครับ ความเดือดร้อนนะครับของคนที่กำลังลงทุน จะคิดทำมาหากิน เปิดร้านใหม่ แต่ก็ถูกพวกโจรตีนแมวครับเข้าไปรื้อค้นขโมยของทั้งที่ยังไม่ทันได้เปิดร้าน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ล็อกนะครับเช่าขายของในซอย 16 ถนนราชอุทิศนะครับตัดกับถนนประชาอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นร้านของนายฤทธิรงค์ทองด้วงอายุ 31 ปี เป็นหลานของผู้กำกับคนหนึ่งในจังหวัดสงขลา และตัวเองเนี่ยนะครับกำลังเตรียมเปิดเป็นร้านขายน้ำชาและปลาเผาในเร็วๆนี้ แต่ก็ได้ถูกขโมยเนี่ยนะครับคนร้ายใช้วิธีการปีนเข้ามาทางช่องระหว่างคานกับหลังคา ซึ่งก็แคบมาก แล้วก็เข้าไปรื้อค้นหาของมีค่าที่นำมาเตรียมที่จะเปิดร้าน ส่วนใหญ่เป็นของเก่าของโบราณที่เก็บสะสมมามีทั้งเครื่องทองเหลือง ทีวีเก่า หัวจักรเย็บผ้าเก่า และของเก่าๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับอีกหลายอย่างที่ขนมาเก็บไว้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเท่าที่พอที่จะจำได้นะครับว่ามีปัตตาเลี่ยนตัดผมหายไป 2 ตัว มูลค่า 4,000 บาท ไดร์เป่าผม 1 ตัวมูลค่า 2,800 บาท และของเก่าโบราณอีกหลายชิ้นครับที่ยังไม่สามารถประเมินค่าได้ นายฤทธิรงค์บอกว่าตัวเองครับเพิ่งขนของเก่ามาเก็บไว้ที่ร้านเที่ยวสุดท้ายเมื่อช่วง 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ เพื่อใช้ประดับตกแต่งร้านที่จะเปิดใหม่ แต่พอมาเปิดร้านในช่วงเช้าก็พบว่าของที่อยู่ในร้านที่ตัวเองเก็บไว้เนี่ยนะครับถูกรื้อค้นกระจุยกระจาย แต่ก็ยังโชคดีของชิ้นใหญ่ๆ คนร้ายเอาไปไม่ได้ โดยเฉพาะหัวจักรเย็บผ้าที่มีราคา 4-5 หมื่น และพวกเครื่องทองเหลือง โดยได้เฉพาะของเล็กๆ ที่สามารถพาออกไปทางช่องคานประตูเท่านั้น เบื้องต้นครับได้แจ้งความที่สภ.หาดใหญ่ และทางชุดสืบสวน เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ก็ได้ลงมาตรวจที่เกิดเหตุ ลายนิ้วมือแฝงคนร้ายไว้แล้ว แต่ก็ไม่พบร่องรอยลายนิ้วมือนะครับ คาดว่าคนร้ายน่าจะสวมถุงมือ ซึ่งจะเร่งสืบสวนติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราติดตามข่าวสารทางช่องต่างๆเนี่ยสื่อต่างๆก็จะเห็นว่า มีการลักขโมยนะครับทั้งๆที่มีเจ้าของมีคนอยู่บ้านร้านโรงต่างๆเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยในช่วงยามวิกาลหรือในช่วงไหนก็แล้วแต่คนไม่อยู่บ้านก็จะมีเข้าไปลักเล็กขโมยน้อยนะครับเข้าไปโจรกรรมแล้วก็เรื่องราวของการจี้ชิงทองตามร้านทองต่างๆก็มีมากขึ้นในทุกวันนี้ครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับในส่วนของการล็อกประตูบ้านการเก็บข้าวของต่างๆเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ